ช่วงรีวิวแท่นวางขาตั้งกันขโมยรุ่น CJ 7001 มีวิธีการใช้งานยังไง มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมจากร้านเสี่ยแม็กซ์ไอทีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวขาตั้ง กันขโมยสำหรับร้านโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอาจจะเป็นร้านออกแสดงงานสินค้างานอีเวนต์ วันนี้มาพบกับแท่นวางกันขโมยรุ่น CJ 7001 มาดูกันเลยนะครับรุ่นที่ผมจะรีวิวคือตัวนี้นะครับก็คือแท่นขาตั้ง CJ 7001 นะครับ ลักษณะการวางก็จะเป็นวางมือถือในแนวตั้งแบบนี้นะครับ มีแท่นวางอะคริลิก แล้วก็มีสายตัวนี้สำหรับ วางกับมือถือแบบนี้นะครับ สามารถรองรับการใช้งานโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าของ iOS ทั้ง Oppo Vivo Samsung หรือว่าของ iPhone ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะรีวิวนะครับ อุปกรณ์ในการใช้งานก็จะมีหนึ่งก็จะมีแท่นวางตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกนะครับ เป็นแท่นวาง สีขาวนะครับ 2 ก็จะเป็น รีโมทควบคุมการใช้งานนะครับ 3 ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับการใช้งานนะครับ แท่นวางตัวนี้นะครับประกอบด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ ก็คือ 1 ส่วนของแท่นวางตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถอดสายได้นะครับ แท่นวางตัวนี้ อันนี้คือส่วนของแท่นวางครับ สายยาวประมาณอุปกรณ์ใช้งานมีด้วยกัน 3 ชิ้นนะครับ 1 ก็คือตัวแท่นวางตัวนี้นะครับ 2 ก็คือ สายสัญญาณตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถอดได้นะครับ แบบนี้ตัวนี้สามารถที่จะถอดได้นะครับ แล้วก็ 3 ก็จะเป็นตัวของรีโมท 4 ก็เป็นตัวของอะแดปเตอร์ wall charge นะครับ มาดูแท่นวางตัวนี้นะครับ ข้างล่างตัวนี้นะครับ ใต้ฐานตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ 1 จุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็น กาว 3M นะครับ ในการ ติดกับ โต๊ะอย่างนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จตัวนี้นะครับ สายเสียบไฟตัวนี้ ก็จะยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็จะมี สายชาร์จตัวนี้ สายสัญญาณตัวนี้สามารถที่จะปรับยืดได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ เอาแท่นวางตัวนี้นะครับ วางไว้ ร้านมือถือ หรือว่าอาจจะเป็น เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าอาจจะเป็นแบบตู้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ใช้ในการใช้ใน display แสดงสินค้ากับหน้าร้านนะครับ ต่อไปจะมาดูวิธีการประกอบการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกในการประกอบการใช้งานนะครับเราก็ต้อง แกะกาว 3M ตัวนี้ออกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ วางกาว 3M ไปกับตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราก็เอาสายชาร์จตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เราก็เอา สายชาร์จแบบนี้นะครับ เสียบเข้ากับมือถือเราเลยนะครับ แล้วก็ วางเข้าไปแบบนี้นะครับ วางได้แบบนี้แล้วนะครับ อีกสายด้านหนึ่งตัวนี้นะครับ เราก็เสียบกับปลั๊กพ่วงบ้านเราได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งและการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับพูดมาถึงตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับ สามารถที่จะสอบถามเราได้นะครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเพื่อง่ายต่อการติดต่อ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ